ผลและสรุปผลการทดลองเรื่อง กระโดดหนีแรงโน้มถ่วงของโลก ผลการทดลองการกระโดดขึ้นไปในแนวดิ่ง โดย 1. ไม่ผูกถุงทรายที่ข้อเท้า ผลการทดลอง ความสูงของการกระโดด ขึ้นอยู่กับความสูงที่นักเรียนวัดได้ 2. ผูกถุงทรายที่ข้อเท้า ข้างละ 500 กรัม ผลการทดลอง ความสูงของการกระโดด ขึ้นอยู่กับความสูงที่นักเรียนวัดได้ 3. ผูกถุงทรายที่ข้อเท้าข้างละ 1,000 กรัม ผลการทดลอง ความสูงของการกระโดด ขึ้นอยู่กับความสูงที่นักเรียนวัดได้ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองพบว่าเมื่อผูกถุงทรายติดกับข้อเท้า ต้องออกแรงมากกว่าขณะที่ไม่ผูกถุงทราย เพราะน้ำหนักของถุงทรายที่กดลงในแนวดิ่งทำให้ต้องออกแรงมากขึ้น ดังนั้นแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดวัตถุลงสู่พื้นผิวโลกทำให้เกิดมวลของวัตถุค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้การทดลองเรื่องกระโดดหนีแรงโน้มถ่วงของโลกกันไปแล้วนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ